สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามกัน ตอบคำถามมีคนถามมานะคะ อาจารย์ก็ตอบคำถามให้ มากันที่ธาตุต่อมาค่ะ ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร มากันที่ถามคำถามที่ว่าเขาณตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะจ๊ะดิน มาดูกันนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นมันเป็นความรู้สึกแบบไหน รักชอบเกลียดหรือว่าไม่อยากเห็นหน้า <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมาดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะ เป็นการดูดวงทั่วไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ มาดิน ขอพลังงานหลักของคุณก่อน คุณกับเขาเจออะไรกันมาบ้างในด้านของความรัก ความสัมพันธ์ ดินพฤษภกันย์มังกร King of Cup ว้าว King ถือถ้วย ว้าวสิบถ้วย Queen of Wands ว้าว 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 <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟัง ว้าย มีใครคนเก่าๆกลับมาหรอคะ มีใครคนเก่าๆกลับมาไหม พลังงานของคุณเป็น Knight of Cup เป็นความรู้สึกใหม่ๆ ก็ได้ คนเก่าๆกลับมาก็ได้ หรือว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ เออไม่ใช่ King of Cup Knight of Cup ความรู้สึกที่บังเกิดขึ้นกับคุณ หรือมีคนมาหยิบยื่นถ้วยใบนี้ให้กับคุณ หนึ่งคุณมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับใครที่มาหยิบยื่นโอกาส หรือคุณอาจจะไปแอบรักเขาชอบใคร เกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีความโรแมนติกหวานชื่น ระวังน้ำตาลด้วย ระวังน้ำตาลขึ้นด้วย ระวังเป็นเบาหวานด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไพ่ของ Knight of Cup เป็นไพ่ที่คุณอาจจะเป็นผู้ชายละมุน ผู้หญิงละมุน ดูอบอุ่น ดูน่าหลงไหล ดูมีเสน่ห์แต่ผู้พบเห็น ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ ใครเห็นก็ทั้งรักทั้งหลง อะไรแบบเนี้ย คุณกำลังมุ่งหน้าไปไหนเนี่ย คืออัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของภาพรวมๆของไพ่ใบนี้คือการเดินไปข้างหน้ากับความฝันของคุณ คุณฝันอะไร อะไรคือที่เธอใฝ่ฝัน ประมาณนั้นหรือเปล่า อาจจะบอกออกอาการของคนที่กำลังเดินไปข้างหน้ากับความรักที่บังเกิดขึ้น ความรักใหม่ๆ หรือมันมีครอบครัวขึ้นมาด้วยอ่ะ คุณเป็นคนมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณช่วงนี้ไปกินข้าว มีเวลาให้กับครอบครัว ไปดินเนอร์ ดูหนังฟังเพลง ทำกิจกรรมร่วมกันปาร์ตี้ในบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่า อาจารย์มองเห็นไพ่ของคนที่กลับมาด้วยนะ ความรู้สึกของคุณน่ะคุณมีความรู้สึกกับใครสักคน ที่คุณรักเขาคุณอยากนำถ้วยใบนี้ไปให้เขา เป็น Queen of Wands เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะเป็นลักษณะของคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถเฉพาะด้านมีความสามารถเฉพาะทางประมาณนั้นคนนี้เขาเคยเดินจากคุณไปแล้วล่ะเขาเคยไกลห่างคุณออกไปเขาถอยห่างของเขาถอยห่างจากคุณออกไปแต่เขาได้กลับมาไหมคุณมีตำแหน่งของ Six of Cups ด้วยนะคะได้ได้พูดได้เจอได้เจอหรือได้การทักทายไหมจากใครคนนี้แต่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจะไปค่อนข้างจะไป ไปโฟกัสอยู่ในเรื่องของครอบครัว คุณอาจจะมีการครอบครัวคุณจะมีงานแต่งงานไหมการเลี้ยงฉลองงานแต่งงาน ได้สมาชิกใหม่ คนในบ้านมีใครท้องไหมญาติพี่น้องลูกหลานบุตรบริวารเออเหมือนได้รับการเฉลิมฉลองอะ ประมาณนั้น และใครบางคนน่ะทำให้คุณรู้สึกยินดีปรีดามากทำให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์เก่าๆคนเก่าๆหวนคืนมาหรือคุณกำลังเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์ใหม่ๆก็เป็นไปได้คุณชอบใครสักคนแล้วไปหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาคนนี้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเป็นคนโรแมนติกเออนะคะความสัมพันธ์ก็เรียกว่าเข้าหากันอย่างโรแมนติกทีเดียวเข้าหากันแบบละมุน อบอุ่น มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคนที่อัธยาศัยดีเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะแต่คุณมีเดอะมูนด้วยในความสัมพันธ์นี้คุณยังไม่แน่ใจในการกลับมาของใครบางคนเนี่ยคุณยังเกิดความหวาดระแวงความไม่แน่ใจความรู้สึกถึง อาจจะมองว่าเขากลับมาทำไม อาจจะเอ๊สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขารู้สึกดีกับเราทำไมเขามาบอกรักเราทำไมเขาถึงกลับมาทั้งๆที่เขามีโอกาส เลือกดีๆหรือทั้งๆที่มีโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้าแต่ทำไมเขาถึงกลับมาแล้วการกลับมานี้ มันจะไปได้ดีไหมเขายังกลับมาเพื่อรักคุณหรือเปล่าแล้วเขาจะไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยสร้างความวิตกกังวลให้กับคุณค่อนข้างมากนะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎเป็นพิจิก เมถุนไหนดูซิ Knight of Cups ของคุณคืออะไรคะ Knight of Cups ของคุณคืออะไร The Devil ค่ะ คุณมีคนมีครอบครัวแล้วไหม รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักลับๆไหม ไปยุ่งกับคนมีเจ้าของไหม หรือคุณเองมีเจ้าของแล้วไหม เป็นความสัมพันธ์ที่มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ มันรู้สึกผูกพัน ผูกจิตผูกใจกับใครสักคนที่เราไม่สามารถลืมลง ต่อให้ไปสักกี่ครั้งกลับมาความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม คือมี passion ต่อกันมาก หรือมองถึงเรื่องสิบแปดบวก มองถึงความต้องการในด้านของร่างกายมากกว่าจิตใจไหม เออ มองถึงความตัดกันไม่ขาดไหมกับคนคนนี้ คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร คุณมีความเครียด จิตตก นอนไม่หลับ ความว้าวุ่นใจ ความกังวลใจ ความหวาดระแวง เออ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะรักเขามากนะกับคนคนนี้ ที่ผ่านมาคุณต้องอดทน ต้องปรับตัว ต้อง คุณอาจจะควบคุมความสัมพันธ์เนี้ย มันควบคุมกันเกินไปไหม ขี้หึงขี้หวงเกินไปไหม หรือหวาดระแวงกันเกินไปไหม หรือความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามา แล้วมันทำให้ชีวิตรักนี่ไม่สุขไหม สามถ้วยจริงๆด้วย third party ค่ะ คุณเข้าไปอยู่ใน third party คุณมีเจ้าของหรือคนคนนั้นมีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์นั้นมันไปได้ยากอยู่นะ หรือใครบางคนที่ห่างหายกับคุณ ที่ได้เดินจากไป เขาวกกลับคืนมา คนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน อาจจะอยู่ในเพื่อนฝูงเดียวกัน เพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกัน มีคนกลับมาค่ะ ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ ขอดู The Moon ของคุณหน่อย The Moon ของคุณคืออะไร Nine of Wands คุณรักเขาคนนี้ คุณรักเขามีเด็กเข้ามาจริงๆด้วย คนที่เข้ามาอาจจะอายุต่างจากคุณ คุณอาจจะแก่กว่าเขาและเขาเด็กกว่าคุณนะคะ เออ คนคนนี้ คุณเคยรักเขา คุณเคยรักเขา เขามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหรือเปล่า คนที่คุณลืมเขาพยายามจะลืม พยายามจะหักใจ พยายามจะไม่คิดถึง คุณนอนไม่หลับจิตตก เขายังมาเป็นความรู้สึกของความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากจนคุณไม่อาจสามารถที่จะลืมเลือนเขาได้ คุณรักเขานะ เขาเองเขาก็ยังมาหยิบยื่นโอกาส ซึ่งคุณเองก็อาจจะเป็นทำใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ ว่าคุณต้องสูญเสียไป แต่ตอนนี้คุณพยายามปรับตัวปรับใจกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก คนที่คุณคุยอาจจะเป็นคุณราศีธนู คนที่เป็นระยะทางต่างกัน หรือคนที่คนที่มีอายุต่างกันสถานะต่างกัน คุณพยายามปรับ balance จิตใจอย่างมากเลยนะ อืม คนที่ทำให้คุณเจ็บสิบดาบ คนที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานแสนสาหัส คนที่คุณเคยนอนร้องไห้ คนที่ทำให้คุณเคยทุกข์กับเขา วิตกกังวลกับเขา เคยจบกันไปแล้ว คนที่เคยทะเลาะกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เขาคิดอย่าง คุณคิดอย่าง แต่คุณอยากมีเขาไว้ บางครั้งคุณก็พยายามจะตั้งกำแพงใส่เขานะ พยายามจะตั้งกำแพงใส่เขา คนคนนี้เคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อน เคยวางแผนการแต่งงานครอบครัวร่วมกัน เคยคบกันเป็นระยะยาวๆ เอ่อ เคยพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน คุณสงสัยนะ คุณสงสัยว่าในความสัมพันธ์เนี้ย คือเราสองคนเป็นอะไรกัน คุณน่ะมีความรักกับเขา คุณมีความรู้สึกผูกจิตผูกใจกับเขา คุณลืมเขาไม่คงคุณค่อนข้างแคร์เขาอยู่นะ ค่อนข้างแคร์เขาทีเดียวล่ะคนคนนี้ คุณถือเขาไว้ในมืออะ แต่คุณรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ มันไม่ยุติธรรม เหมือนในความสัมพันธ์เนี่ยมีใครพยายามตัดอกตัดใจ มีใครพยายามเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ มีใครพยายามที่จะ จะ จะจบกับปัญหาทุกอย่าง ไปโฟกัสกับงานกับเงิน มีการสืบการส่องกันอยู่เสมอๆ และมีคนทำอะไรข้างหลัง มันมีความรักที่เป็นรักซ้อน รักต้องห้ามอยู่ตรงนี้ด้วย เออ เป็นแบบนั้นนะคะ โอเคไหม อ่ะ ไปดูคนของคุณสิคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงบ้างคนของคุณน่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์อยากได้ไพ่ชุดใหม่จัง เดี๋ยว วันนี้อาจารย์ซื้อไพ่มาหลายชุดเลย เอาชุดนี้ดีกว่า อาจารย์ซื้อไพ่มาหลายชุดเลยวันนี้ ได้ไพ่มาหลายชุด อ่ะ โอเค ใช้ไพ่ชุดนี้เนาะอ่ะ อ่า เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขา ขออาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อนได้ไหม เออ อาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อนนะ เพราะว่าล้างไพ่ก่อน เพราะไพ่ชุดใหม่มาเดี๋ยวจะติดกันหมด เดี๋ยวขออาจารย์เคลียร์ไพ่นิดนึงก่อน อ่ะ เรามาดูกันว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง The Death คนคนนี้เคยจบกับคุณไปแล้วแหละ เคยห่าง เคยจบกับคุณไปแล้ว King of Pentacles ห้าเหรียญ The High Priestess อืม Knight Knight of Wands สามไม้เท้า ถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เขาไปเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ เขาไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิต เขา คนนี้อาจจะเป็นคนในความลับของคุณมาก่อน ค่อนข้างมีเสน่ห์ ค่อนข้างไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน นะคะ เขาก็ยังกำคุณไว้ในมือเหมือนกันนะ เขายังรู้สึกต่อคุณ ที่ที่ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อคุณเหมือนกันนะ ถามว่าทำไมเขาถึงจบกับคุณล่ะ The Hermit เพราะคุณนิ่งเฉย คุณเย็นชา คุณไม่บอกกล่าว คุณไม่บอกความรู้สึกของคุณ เขาไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้ว มันไม่ มันไม่สร้างความสุข มันไม่สร้างความสุข อ่า The Empress เขาก็มองว่าเขาเองเขาก็มีดี เออ เขามองว่าเขาก็มีดี เขาก็เป็นคนที่หน้าตาดี ฐานะหน้าที่ดี ทุกอย่างก็ดีพร้อมเหมือนกัน แต่คุณไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ให้ความสนใจกับเขา Knight of Swords ค่อนข้างจะเป็นคนตรงไปตรงมา ค่อนข้างจะใจร้อนทีเดียว เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วมันไม่ work เนี่ย เขาก็ไม่อยากจะอยู่ นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Knight of Pentacles แต่เขายังรักคุณอยู่นั่นแหละ ถามว่ายังรักคุณไหม ยังรักค่ะ โอเค เราไปดูซิว่า ณ ตอนนี้ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณน่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง สามดาบเขาเจ็บเพราะคุณน่ะ เขาเจ็บ เขาบอกว่าเขาเจ็บ เขารักคุณ แต่สิ่งที่ได้รับจากคุณคือความเจ็บปวด ความรู้สึกถึงการวิ่งตามอะไรสักอย่าง เราไม่ได้รับความเป็นธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นผู้ให้ แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ เขาให้ก่อน ให้ใจ ให้ความรู้สึก ให้การดูแล ให้ความรัก แต่เขารู้สึกโดดเดี่ยว คุณทำเห็น เห็นเขาเป็นความรู้สึกที่เขาไม่มีค่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือเขาเจ็บ คุณทำให้เขาเจ็บค่ะ ทั้งๆที่คุณทำให้เขาเจ็บอย่างเงี้ย เขายังคงรักคุณอยู่นะ เขายังคงรักคุณ แต่การที่เขาเดินออกไปจากคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากไป แต่เหมือนคุณน่ะ เขาทำสิ่งที่เขาทำมาจากพฤติกรรมของคุณ โอเคไหมดิน The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม เขาเลยไปเริ่มต้นใหม่ เยียวยาจิตใจ เพื่อเริ่มต้นใหม่ คนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง คนที่เป็นยูทูบเบอร์ เป็นนักร้องนักดนตรี เป็นนักแสดง อย่างนั้นก็ได้นะคะ เขาเจ็บนะเขาขนาดเยียวยาตัวเองเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Hangman ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะมันไม่คืบหน้าจริงๆมันเคยมองกันถึงการแต่งงานชีวิตการเป็นครอบครัวแต่มันจบลงไปแต่มันจบลงไปเขาหวังว่าเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ไประยะยาวๆไม่ใช่หวังว่าได้ความสัมพันธ์ที่มันถูกแฝนมันนิ่งมันเฉยมันเหมือนดูเหมือนไม่แคร์กันเลย ไม่รู้ว่าคุณชอบเขาอีท่าไหนนะแต่มันดูเหมือนไม่แคร์ดูเหมือนคุณไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยคุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่ไม่ตอบสนองอะไรกับเขาเลยอะ Knight of Pentacles เขามองว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาได้ช้ามากมันอาจจะไม่ได้มีสถานะเลยก็ได้ในการพัฒนาครั้งนี้ หรือความสัมพันธ์นี้เขามองว่าคุณมี choice คุณมีตัวเลือก คุณมี choice คุณมีคนในความสัมพันธ์มากเกินไปเขาเลยไม่อยากอยู่ในตัวเลือกของคุณสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือคุณ คุณอาจจะไม่ได้รักเขาหรือคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาเพราะคุณมีคนของคุณอยู่แล้วคุณมี choice คุณมีทางเลือกหรือคุณเป็นคนเจ้าชู้ คุณเป็นคนที่ฉลาดเก็บความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์นั้นไว้ เขาก็เลยไม่ไม่รู้ว่าในความรักครั้งนี้จะยืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร Queen of Swords เขาถึงจากไป The Moon เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ปลอดภัย เขาอาจจะมองว่าคุณแทงข้างหลังเขาเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ซื่อ คุณอาจจะมีคนในความสัมพันธ์ไม่ได้ชอบคุณอาจจะบอกชอบเขาคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขาที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้เขาเห็นอย่างเช่นพูดอย่างทำอย่างพูดแล้วทำไม่ได้เออประมาณนั้นที่เขาคิดกับคุณแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มายาวนานมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย The Chariot รักเราคงไปด้วยกันยากไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกับชีวิตดีกว่าไหม The Devil แต่เขาเดินออกไปไม่ได้ หลายๆครั้งที่เขาพยายามเดินออกไปเขายังคิดถึงคุณ เขายังอาลัยอาวรณ์ต่อคุณเขายังฝันเห็นคุณเขาเดินออกไปทีไรเขาก็ต้องกลับมาเขาเดินออกไปทีไรเขาก็ต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้ทุกครั้ง เขาก็สงสัยตัวเขาเองเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ดีกับเขาเลยทั้งๆที่คุณก็เฉยเย็นชาไม่แสดงออกถึงความรู้สึกถึงความต้องการไม่แสดงออกในอะไรเลย รอให้เขากระทำฝ่ายเดียว ทั้งๆที่คุณบอกว่าคุณรักเขาเขารักคุณแต่คำพูดของคุณกับการกระทำของคุณมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิงนั่นคือสิ่งที่เขาคิด มันถึงจบค่ะ เขาถึงไป เขาถึงเลิก หรือเขาอาจจะไปเห็นว่าคุณมีใคร คุณเป็นคนเจ้าชู้เขารับเขารู้แต่เขาไม่พูด เขาเห็นทุกอย่าง เขาอาจจะไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองคุณอยู่ แต่คุณไม่รู้อะไร เขาก็เลยจากไป เพราะว่าไม่มีประโยชน์ในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดว่าเขาคงไม่อยากจะต้องการเป็นตัวเลือกของคุณ ไม่ต้องการเป็นช้อย ไม่ต้องการเป็นทางเลือก ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่ ถ้าคุณอยากได้เขา คุณก็คงจะต้อง take action หรือทำอะไรบ้าง แต่ถ้าคุณไม่ทำ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็จากไปอย่างเงียบๆของเขา โอเคไหม ถ้ากลับมาแล้วจะดีไหมคะ ถ้ากลับมาแล้วจะดีไหม ชูสองเหรียญสิบดาบเจ็บ จมกองเลือด เพราะไม่ความชัดเจนก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ King of Swords เพราะคุณนิ่งเฉย The World กลับมาแล้วไม่ดีค่ะ กลับมาแล้วเจ็บ เจอสิบดาบอยู่ตรงนี้ คุณจะนอนจมกองเลือดหรือเขากันแน่ที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไต่ตองดีๆ ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจน ก็ตัดอกตัดใจตัดกันไปให้ขาด ก็ไม่ต้องรับกลับมา ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นโดยบริบูรณ์ค่ะ จบซะ มันจะได้ไม่เป็นอะไรที่คาราคาซัง ไม่ต้องสานจิตสานใจ ไม่ต้องเป็นอะไรที่ผูกพันใจกันไปอีก ตัดซะให้มันจบ น่าจะดีที่สุดนะจ๊ะ ดินจ๋า ขออีกใบเดมีใครจะทักมา Page of Cup เขาอาจจะทักมาขอโอกาสกับคุณ หรือคุณอาจจะทักไปเพื่อขอโอกาสจากเขาอีกครั้งก็ได้ ลองตองดูว่าความสัมพันธ์นี้ควรเดินไปไหม สิบดาบรออยู่ ใครไม่รู้ที่จะนมที่จะนอนจมกองเลือด ไม่คุณก็เขาดินพฤษภกันย์มังกร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ